สวัสดีทุกคนด้วยเลยนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันใน map Kram Life นะครับใน part ที่สองนะฮะก็ part นี้ก็อาจจะแบบพูดจาดีกว่า part ที่แล้วนะครับ part ที่แล้วผมง่วงครับผมผมถ่ายตอนมืดครับอืมมันก็เลยออกมาเป็นเละอย่างนั้นนะครับก็เลยโอเคอันนี้เป็น part ที่สองผมถ่ายตอนกลางวันแสกๆนี่แหละ นะโอเคนะฮะตอนนี้เรา part นี้ครับผมถ้าใครเห็นหนังสือแล้วนะน่าจะรู้นะว่าผมจะมาทำอาชีพอะไร แต่ถ้าใครยังไม่รู้ผมจะบอกด้วยกันนะครับเป็นอาชีพนักล่านะครับเวลหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันต้องทำอะไรยังไงแต่ถ้ารู้ๆก็น่าจะต้องฆ่าสัตว์ประมาณนี้ใช่ไหม คงไม่ใช่ฆ่าคนหรอกมั้ง โอเค โอเคนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินแล้วก็กดไปเรื่อยๆดูตรงนี้ดีกว่า โอเค เราจะไม่ใช้ auto click นะฮะ ไม่งั้นมันจะไม่สมจริงนะ อืมผมพอรู้อยู่ว่ามันอยู่ตรงไหน ใช่ผมพอรู้อยู่ The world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  ร้านง่ายๆ The world ร้านง่ายๆร้านง่ายๆอืม จริงๆมันควรเป็นเซเว่นไม่ใช่เหรอ กลายเป็น The world เอ้ยกลายเป็นอะไรร้านง่ายๆไอ้ The World นี่คือ อ๋อปั๊มน้ำมันครับ ข้างล่างมันสปอนเซอร์ไม่ใช่ข้างล่างมันสาขา ใช่ไหมอืมสาขาที่มามาจองอยู่ที่มาเช่าอยู่อะไรกูวะเนี่ยเออช่างมันแล้วกันไม่พูดเยอะ ไม่พูดเยอะเจ็บคอครับผม อ้าวสวัสดีใครอยากได้หนังสือมั่งเอ่ยเราสามารถเอาหนังสือให้คนอื่นอ่านต่อได้เลยนะฮะ อืม ก็คือโยนให้เขานั่นเองเนี่ยง่ายๆอ้าวสวัสดีโอ้ยคนนี้เอามีขนมปังด้วย ดีครับอ่านต่อไหม เอาใครเราจะให้ใครดีเอ่ย ดีดี ครับ อ้าวเดี๋ยวคุยกูหน่อย อ่านอ้าวไม่คุยกู ชิบหาย กูจะแบ่งหนังสือให้ไม่คุยกูอ้าวออกไปเลย เฮ้ยเฮ้ยคนนี้คนนี้ ดีครับเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อ้าว ดีครับ เฮ้ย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  มีใครคุยกูได้มั่งเนี่ย อ้าว คุยกูปะเนี่ย อ้าว นี่กูโดนเมินมาสามสี่คนเลยเหรอ อะไรกันครับเนี่ย โอ้จะแบ่งหนังสือออกจะแบ่งหนังสือให้ก็ไม่คุยกับกู งั้นเราไม่แบ่งดีกว่าผมไม่ไหวละ เดี๋ยวแบ่งให้คนนี้ดีกว่าดีนี่ นายนาย นายนายโอเค level up แล้วครับ อ้าว นายนาย อ่านต่อไหม หนังสือ เอ่อ you want this is killer โอเคเขาบอกเอาเอาเอาครับเอาไป Have a nice day Have a nice day โอ้เราเจอคนไทยที่พิมพ์ภาษาอังกฤษได้แล้วครับ เรา เรารู้สึกดีนะครับที่เจอคนไทยมันหายากมากเลยครับผมผมไม่ได้บอกว่าคนไทยโง่อังกฤษนะแต่แค่ว่าที่อืมที่เก่งภาษาอังกฤษที่ คุยกันได้อะเออแบบคนนี้นะอืมหายากนะ คนนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังด้วยกัน ผมบอกว่าอ่านต่อไหมเขาบอกว่า sorry I don't see Thai ก็คือบอกว่าเออโทษนะฉันไม่เห็นภาษาไทยอืมฉันมองไม่เห็น อ่า แล้วเขาก็พิมพ์ว่าแต่ว่าฉันเป็นคนไทยนะ but I'm Thai นะแล้วก็ ผมก็บอกว่า you want you want this ก็คืออ่าคุณต้องการสิ่งนี้ไหม เขาบอกอืมโอเคก็อืมโอเคนั่นแหละอืมก็คือแบบอืมโอเคได้ อ่าฮะแล้วก็ผมก็บอกว่า this book is animal killer อันนี้คือผมก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องจะเรียกว่าอะไรก็คือต้องมี animal killer ที่ผม mean ที่ผมหมายถึงก็คืออ่านักล่าสัตว์อะไรพวกนี้นะอืม โอเคแล้วก็ต่อไปจะเป็น อ่าโอเคเขาบอกว่าโอเคแจ็ค ก็คือโอเคขอบคุณ ขอบคุณนะ ผมก็บอกว่า have a nice day ก็คือขอขอให้โชคดีขอให้เป็นวันที่ดีนะประมาณนี้ เขาบอกว่าเย้ โอเคประมาณนี้ อ้าวเจอสองผัวเมีย สองผัวเมียครับเรารับไม่ได้ เรารับไม่ได้ไปไกลกูไปไกลๆกูเดี๋ยวนี้ไปไกลเลย ไม่สนด้วยไม่ยุ่งด้วย มีมีเนื้อปรุงสดด้วยแล้วก็เนื้อดิบขาย แต่ที่เราจะมาซื้อในวันนี้โอจะมีโอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ราคามันไม่ต้องใช้เวลก็ได้เหรอ อ้าว แล้วกูซื้อไปทำไม คิดว่าต้องใช้เวล หาเหรียญเก่า หาเหรียญได้ด้วยเหรอ หรือมันจะ drop จากเนื้อเหรอ ไม่รู้อ่าเดี๋ยวเราซื้อมาเชเต้แม่งเลย ดาบมาเชเต้เรียกดาบเลยเหรอแปดสิบห้าบาทครับ ใช้แค่อย่างเดียวแล้วก็ซื้อไปเลย ซื้อไปเลยครับเรารวยครับ แต่เสียดายที่เอาจักรยานขึ้นมาไม่ได้ครับผม ต้องเดินเอาอย่างเดียว โอเค ไม่ครับ โอ้โห ช่วง ต้องฟังเสียงนะ พุ่ง ยุ่งแบบ อื้อหือ แล้วอันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอนิเมชันมันมี มันบั๊กหรือเปล่า อ้าว แอนิเมชันบั๊ก อ้าว ได้ยินแต่เสียง ไม่นะ โอ้ แล้วพวกสัตว์มันอยู่ตรงไหนกันเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องเดินตามหาไป โอ้ เจอแล้วครับผม หมูป่า อ่า เราเจอเหยื่อรายแรกของเราก็คือหมูป่า หมูป่า ไปครับไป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  โอ้ ไม่มีเพื่อนนายพรานเลยนะฮะ ไม่มีเพื่อนร่วมงานเลย เออ alone I'm alone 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 อ๋อ ได้แล้วครับผม อ่า มันได้มี แอนิเมชันมันบั๊กอะครับผม ถ้าผู้พัฒนาดูก็ฝากแก้ด้วยนะจ๊ะ แต่เขาคงไม่ดูผมเราไม่ดังพอครับ sorry ไม่ไง เฮ้ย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  มันวิ่ง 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 โอ้โห ชวบ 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 อ้าว ทำไง โอ้ ได้เลยครับผม เนื้อเล่ กินได้ อ้าว เผลอกดกิน เผลอกดกิน เชี่ย เดี๋ยวตายครับผม ไม่ได้ครับ มีพยาธินะจ๊ะ กินไม่ได้ บนเขาไม่น่ามีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูทางตามทางไปเรื่อยๆดีกว่า เดี๋ยวลองปรับสุดที่ลื่นจะแหลกไหม เฮ้ย อยู่ในป่าไม่ค่อย เอ้ย เจอคนด้วย เจอคนด้วย นายพราน เจอนายพรานเพื่อนนะฮะ โอเค เจอเพื่อนนายพราน เจอเพื่อนร่วมงานแล้ว เฮ้ย หวัดดี ผมมองไปในเมืองแหลกมากครับ หวัดดีหวัดดีหวัดดี มันมีเนื้อด้วยครับ สามชิ้น เดี๋ยวเราเอาไปขายเลยแล้วกัน ดูเหมือนจะหายากพอตัวแล้วเนี่ย พวกเนื้ออะไรพวกเนี้ย โอเค โอ้ย เจอหมู เจอหมูป่า เจอหมูป่า มานี่มา มานี่มา อยู่นิ่ง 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 เจอแล้วฮะ เฮ้ย เฮ้ย อยู่นิ่งเลย อือหือ จะไปไหนฮะ ไหนจ้วงตูด ชอบ ชอบ เฮ้ย เฮ้ย มันวิ่ง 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 ทำไงให้วิ่งตามทันวะเนี่ย ต้องรอมันเหนื่อยใช่ไหม หรือต้องวิ่งไปให้มันติด ให้มันติดกับ กับ นี่ไง แร่ครับ แร่ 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 แร่ครับแร่แร่แร่ ไม่ไอหัวขาดสับหัวชอบ ไขมันมาเต็มโอ้ยแหลกแหลกแหลกไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวคนดูด่ากู แหลกเหลือเกินดูยังไงให้ดูอะไร โอ้ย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 ติดติดติดไฟติดไฟ อ๋อหอ เดินดีๆไม่ได้นะต้องไปเดินทางไฟอ้าวนี่ไง เจอพวกเดียวกันแล้วครับเดินไฟกันแล้วเดินไฟกันเลยนี่นี่โชว์มีดมาเชเต้หน่อย ไอ้บัดเดพวกเฮ้ยบัดเดกูมีมีดนะเว้ยกูมีกูมีดาบมาเชเต้เอาไหมเอาไหมฮะ หืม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  จ้วงหน้าให้ โอเค เนื้อดิบขาย โอเคอ๋อขายแล้วก็เป็นสเต็กครับผม เป็นสเต็กนี่มีมาเชเต้นะเว้ย ฮะโอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เหลือเกิน ตัวใหญ่มากครับ เฮ้ยอะไรอะเหรียญเหรอ โอ้เขาไม่ให้เรามั่งอ่ะอืม เหรียญ เหรียญ ได้จากไหนครับ เฮ้ยตอบกูหน่อย อ๋อ ครับขอบคุณครับ โอเคครับผมมีซอมบี้ด้วยเหรออืมหันษาดีเกมนี้ มีซอมบี้ด้วยในถ้ำอืมซอมบี้อยู่ในถ้ำ อ๋อฮะ โอเค แสดงว่ามีซอมบี้ด้วยครับอืมสุดยอดไปเลยเกมนี้หันษาชิบ โอเคครับผมก็ ดีนะดีดีดี ดีเลย ดีเลยดีเลย เดี๋ยวเราไปฆ่าซอมบี้กันดีกว่า ครับเพราะว่ามันอยู่ในถ้ำครับแล้วถ้ำมันอยู่ตรงไหนวะ ฮะ อืมถ้ำมันอยู่ตรงไหนวะใช่ไหม เดี๋ยวเราลองหาดูดีกว่า น่าจะอยู่แถวแถวเขานี้หรือเปล่าเพราะเรายังไม่เคยมาเลย ใช่ไหมครับ อือฮึไม่รู้เลย ไม่มีวี่แววที่จะรู้ว่าถ้ำอยู่ตรงไหน โอเคนะครับผม อือฮึตรงนี้มี ทางโอทางยาวเลย แล้วหมูปงหมูป่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเออเจอหมูแล้วเจอหมูแล้วอุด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 มานี่มา เดี๋ยวฉันจะพานายไปสบาย ฉันอ๋อเจอถ้ำแล้วครับผมเจอถ้ำแล้วเอ้ย เฮ้ยเอาใช้ได้ว่ะเจอถ้ำว่ะ แม่ข้อคนมันดวงดีอะครับคนมันตาถึง ดีดีนี่ขอฆ่าหมูก่อน อืม ไปหน่อยอยู่นิ่งอยู่นิ่งหืมหืมอยากตายไหม อยู่นิ่งไม่งั้นตาย ไม่งั้นตายไม่งั้นตาย หมูบอกอ้าวไอสัตว์อยู่นิ่งกูโดนมึงฆ่าดิเวนมันก็ตายเหมือนกันป่ะ อ่าเรียบร้อยติดหินติดหิน นี่ไงชวดชวด ชวด ชวดชวดชวด ชวดเรียบร้อยเดี๋ยวมาสามชิ้นจ้า ไปครับเดี๋ยวเราไปลุยตะลุยถ้ำกันดีกว่า ไปลุยถ้ำกันเลย โอ้เนี่ยซอมบี้โอ้โห รู้แล้วไอคนนั้นไงเอ้ยไม่ใช่คนผมยังไม่ได้ถ่ายดีกว่าไอคนนั้นผมเคยเจอเขาใน ไอคนที่ตัวเทาๆที่เป็นแบบแต่งตัวฟรีอะครับตัวเทาๆนะ ผม ผมเห็นก็ว่าอยู่ทำไมเขาเลือดลดแล้วไปซื้อยาที่คลินิก อือฮึ โอ้ซอมบี้มันดุซอมบี้มันดุมาดิมามา มาดุเท่าไหร่ก็สู้ไม่ไหวหรอก ไม่ยายได้เหรียญละ เหรียญครับผมได้เหรียญ โอเคมามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต่อยมันต่อยมันต่อย อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไงโชว์โดนคิดที่ข้อไปดิ แล่เนื้อได้มาแล้วครับผมเป็นโดนัทเป็นเหรียญ เหรียญพิเศษครับ มันเกิดอีกบ่วะ ถ้ากูตายนี่ร้องไห้แล้วเนี่ย ไม่ไหวครับตายแน่นอนครับออกก่อนดีกว่าก่อนมัน respawn ไปแล้วรีบเพ่นครับรีบเพ่น โอ้โหไม่ไหวครับจะตายเดี๋ยวไปซื้อยาก่อนดีกว่า ก็ว่าคลินิกมีไว้ทำไมอ๋อมีไว้สู้ซอมบี้ใช่ไหม โอเครู้แล้วครับผมทีนี้เราก็รู้แล้วว่าคลินิกมันไว้ทำไม คำตอบมันก็คือ ไว้รักษาซอมบี้กับติดไฟ โอเค <coughs> โอเคผมเพิ่งรู้เนี่ย อืมฮึ ไปครับเดี๋ยวเรากลับเมืองดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปขายก่อนแล้วก็กลับเมืองนะครับเพราะว่าตอนนี้ เราเรา อืมจะตายแล้วนะครับ ต้องมาบวกกับซอมบี้นะฮะ โอ้โหมันดีเหมือนกันเป็นแบบอืมนะไม่น่าเบื่อนะ ได้ผจญภัยโลกกว้างได้สำรวจแมปนะ เป็นนักล่าฆ่าสัตว์ อืมมันก็เป็นอาชีพ เอ่ออาชีพที่ดีเลยนะเป็นอาชีพทางเลือกที่ดี ดีเลยนะ ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเวลหนึ่งก็ได้นะก็สามารถมาเซิร์ฟมีดได้แต่มีดมันอะไม่ค่อยแรงหน่อย ดีผมพอดีว่าผมเวลหนึ่งไงคิดว่ามันต้องใช้เวล ก็เลยไปอ่านนะแต่ที่ไหนได้ทุกอาชีพมันก็ ฟรีใช่ไหมยกเว้นพวกอ่าช่างก่อสร้างไอ้เอ่อ builder กับไอ้เอ่อไอ้นั่นอะช่างเวรนั่นมันชื่ออะไรวะ เหรียญเก่าสองเองเหรอ สองบาทเองเหรอ สองบาทเองเหรอ โอ้มันราคาตกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะราคาตกแล้วเนี่ย เพราะว่ามัน คนมันไอ้นี่เยอะ <coughs> โอเคว่าว่าผมขายไปแล้วกัน แค่สองบาทเองคุ้มไหมเนี่ย ไม่คุ้มเลย โอ้ไม่คุ้มเลยครับ ไม่คุ้มเลย แล้วคือเอ่อ ดาบนี่คือถ้าถ้าออกมันก็หายใช่ไหม อ๋อเซ็ง เซ็งมาก เซ็งมาก เขาน่าทำระบบที่ซื้อเป็นแบบไอเทมนะ แล้วก็แบบมันจะไม่หาย อันนั้นอ่ะดีนะครับ เพราะว่ามันจะแบบ นะ อยู่ได้ตลอด ไม่ต้องซื้อใหม่ แต่ไม่งั้นคนมันก็ของเฟ้อนะ เฮ้ยแต่ไม่เฟ้อหรอกเพราะของมันพังได้ใช่ไหมล่ะ อือฮึ โอเคเดี๋ยวซื้อ เอ้ยเดี๋ยวกินปลากระป๋องมาหนึ่ง โอ้ยบ้านนี้ไม่มีประตูไว้อ๋อมีเปิดอยู่ โอเคแปลกดีเหมือนกัน โอ้เรามีอาหารอยู่เต็มเลยนี่หว่า โอเคครับเดี๋ยวเรากินมะม่วงไป กินมะม่วงครับ อ่าเจอจักรยานผมแล้วฮะแล้วก็ไม่ต้องเดินละ มันมันขึ้นไม่ไหวครับ <laughs> มันไม่ใช่จักรยานวิบากนะ จริงๆมันควรจะขึ้นได้แต่มันแรงไม่พอเสียดายมากเลย โอเคครับไม่เป็นไรครับ แล้วก็ไปต่อไป โอ้ยคนนี้มันซื้อหวยกันนะ ถ้าใครถูกหวยนี่ผมดีใจด้วยนะ โอเค โอ้หกหมื่นเอง หกหมื่นหกหมื่นยากครับผมเราเอาเวลาเราเล่นหวยเราเล่นอันที่มันน้อยๆดีกว่าเดี๋ยวผมรอให้หมื่นหนึ่งแล้วค่อยเล่น ไม่งั้นไม่คุ้มครับเอ้ยไม่งั้นไม่คุ้มครับไม่คุ้มยังไงเพราะมันไม่ได้ครับมันเกลือเอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ มีคนทิ้งเนื้อไว้โอเคเรากินเลยเรื่อง ไม่มีนะไม่ใช่อันเหรอ โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อเอ่อผ้าพันแผลเฮ้ยเราไม่ต้องซื้อดีกว่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิดคลิปแล้วเดี๋ยวผมออกแล้ว อืมเบื่อแล้ว ไม่ได้เบื่อคือแบบมันเอียนไม่ไม่คือผมพักก่อนเดี๋ยวผมพักก่อนโอเค อือฮึ เดี๋ยวไปดูอะไรนิดหน่อยครับไปแจกของคนก่อนแจกมีดแจกดาบอะไรพวกเนี้ย อืมก็ให้คนที่เขาเล่นไป ใครอยากได้มีดมาเชเต้ก็มาทางนี้ เอามีดมาจ้า นี่แล้วเป็นนักเลงครับผมเดี๋ยวไปตีคนดีกว่า โอ้โหดูมีดด้วยฟันคอมึงขาดแล้วเนี่ย อืมจะให้ใครที่เล่นนานๆ อ้าว วันนี้ฆ่าตัวตายไปแล้วอ้าวแม่สาวน้อยเนี่ยเล่นแป๊บเดียวเนี่ย เฮ้ยบัดเดเอามีดไหม อ้าว ไม่ได้มามีดกูเหรอ อ้าว อะไรวะ โอเค เดี๋ยวผมจะไปดู เอาไปให้ชาวนาแล้วกันว่าเผื่อชาวนาว่าแบบเป็นล่าสัตว์ แต่ชาวนาอยากไปเปลี่ยนอาชีพมานี้ อ้าว แม่สาว basic อีกแล้ว แต่อันนี้ basic ไม่มากครับ basic basic standard ดีกว่า เออ ไปครับไป เฮ้ย หวัดดี คุณครับ เราเอามีดไหม เฮ้ย หยุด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  ทหาร ทหาร ให้ มีดเวลหนึ่งอะนะ อ่า โอเค อ๋อ พิมพ์ไทยไม่ได้ นับ นับ อีเมลมีดเวลหนึ่งเลยนะเว้ย เอ้ย ดาบมาเชเต้เวลหนึ่งอ๋อนอยกล้อ ดาบมาเชเต้เวลหนึ่งเลยนะเว้ย อืม โอเค โอ้ย โอ้ย ขับยากเกิน เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าครับว่ามันเพิ่มหรือเปล่า เอามันอัปเดตมายัง ยังโอม motherfucker ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละยังกัน หมายถึงยัง ยังไม่อัพ ใช่ไหม เรามาดูว่ามันไกลอยู่นะเนี่ย มันไกลอยู่ มันไกลอยู่นะ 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 บางทีอ่ะ อืม ตรงนี้น่าจะอัปเดตมาเป็นอะไรสักอย่าง ในอนาคต อนาคตนาเคี้ยว อือฮึ อืม ตรงนี้เป็นทางโล่งเลย ไม่มีอะไรเลยฮะ ตรงนี้ โล่งมากครับ ไม่น่ามีอะไรแล้ว โอเค ไม่ว่าคลิปนี้นะ ผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน เอาเป็นว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ และคลิปที่แล้วกูก็ไม่ปิดคลิป ไม่พูดปิดคลิปนะ กูมึนแรงกูเลย โอเค เพราะว่าคลิปนี้ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม โอเค ก็เสาร์นี้ไปแล้ว เจอกันจุบุจุบุจุบจุบรักนะจุบจุบรักเธอคนเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่ใช่ เอากูเริ่มเกย์ขึ้นทุกวันแล้ว อืม <laughs> หยอกเล่นครับผม แซวเล่น โอเค เสาร์นี้ผมไปแล้ว เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน บายบาย ในเต้นล่ะ เต้น <laughs> เต้นยัวเต็มยัวเนาะ ไปละทุกคน เจอกัน